เลขมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเลขอะไรบ้าง ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เพื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณเนาะ ให้ดูเอาเองน่าจะดีที่สุดนะครับ เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร ก็เอาตามที่คุณเห็น คุณจะเรียงจากบนลงล่าง หรือว่าจะเรียงจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจ บางคนนี่มีเคล็ดลับนะครับ จะเอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรต่อสมการอะไรอีก ก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้ก็สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ เพื่อจะนำไปใช้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ